คลิปนี้นะคะนี่ลูกศรสีแดงชนแล้วเห็นไหมคะผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ยูเทิร์นรถกลับรถตัดหน้ารถคันที่เขามาตรงลูกศรสีเขียว
ครับ
อืม
นั่นแหละค่ะคันนั้นผู้ชายขับนะลูกศรสีเขียวเอาดูจังหวะนี้ค่ะ
โอ้ย
ต่างคนต่างเจ็บ
ฮะ
ต่างคนต่างเจ็บผิดถูกเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ยังไง
น้องชายของผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ลูกศรสีเขียวชี้น่ะสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ชนแค่นี้นะ
ใช่ค่ะ ชนดูเหมือนไม่แรงนะคะแต่หัวเนี่ยไปฟาดพื้น
เออ
อ๋อเหรอ
เหรอ
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้น้องชายคนที่เสียชีวิตบอกว่าตำรวจเนี่ยที่ไปที่ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเอามือผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยไพร่หลังแล้วก็ไม่เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
เขาเจ็บเนี่ยนะ
ไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน
เขาเจ็บ
อ๋อ
เขาเจ็บ
ปางตายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพาไปโรงพักไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์
คุณผ่านกระบวนการฝึกปฏิบัติการแบบไหนมา
สภ.บางละมุงชัดไหมคะชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมคะ
เฮ้ยชัดเจน
โอ้โห
แล้วเขาเจ็บ
เดี๋ยวนะ เขาเจ็บไม่ใช่เหรอ
เขาเจ็บค่ะ
แล้วใส่กุญแจมือเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาไปฆ่าคนตายมาเหรอ
และ เนี่ยคำถามสังคมตั้งคำถามแล้วยังไงรู้ไหมคะพี่ต้นไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่พบ
เฮ้ย
หลังจากนั้นมีอาการเหมือนกระอักเลือดอะค่ะเลือดไหลออกจากปากจากจมูก
คือมันช้ำใน
เออ
ใช่เขาเสียชีวิตนะคะ เขาเสียชีวิต
ตอนนี้เขาคง
แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่าสมองกระทบกระเทือนอย่างหนักอะไรนะคะพี่เบิร์ต
เออ คงมึนๆงงๆอยู่นี่ดูเหมือนคนจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ อ๋อนี่ค่ะ
อันนี้คือผู้เคราะห์ร้ายที่ตายเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณธนวัฒน์ที่มาทางตรง
เฮ้ย
คุณธนวัฒน์เลือดไหลออกจากปากไหลออกจากจมูกส่วนคู่กรณีชื่อว่านางสาวณัชชา
ผบตร. ตื่นยังฮะเชิญที่หน้าจอทีวีฟังคุณรสลินต่อด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้ลูกน้องท่านเลยฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ ชี้พิกัดนิดนึงนะว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหนหน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีเหตุการณ์เกิด1 ทุ่มของวันที่22พฤศจิกายนที่ผ่านมาอุ๊ยขนาดว่าปุ้ยไม่ใช่ญาตินะเห็นแล้วเรายังไม่สบายใจเลยอ่ะนี่ค่ะตอนเขาเสียชีวิต
โอ้ยแล้วคนรู้สึกแทนได้อะอย่างเงี้ย
นี่ค่ะตอนแรกเนี่ยเอาตัวคือตอนที่เริ่มมีอาการกระอักเลือดเนี่ยตำรวจสภ.บางละมุงอ่ะตอนนั้นน่ะเอาตัวคุณธนวัฒน์เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลบางละมุงแต่อาการไม่สู้ดีแล้วเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้ครบนะคะเอาตัวเนี่ยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชลบุรีสุดท้ายเขาตายค่ะสุดท้ายเขาตายนะคะสักประมาณ5 ทุ่ม ของวันที่เกิดเหตุทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะน้องชายผู้ตายเนี่ยต้องร้องนะคะร้องไปที่ผู้การจังหวัดชลบุรีเพราะว่าไม่พอใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสภ.บางละมุงถ้าเกิดว่าท่านอยากอธิบายเนี่ยอธิบายได้นะคะเราพร้อมฟังทุกฝ่ายแล้วก็นำเสนอข่าวให้ทุกฝ่ายแต่อันนี้เราได้ข้อมูลมาจากฝั่งน้องชายของผู้ตายนะคะ คุณผู้ชมอยากให้ฟังหน่อยจากปากน้องชายของผู้ตายเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้นค่ะ
ผมต้องการให้ ตำรวจจราจรชุดเนี้ยทั้งชุดและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยออกจากราชการครับ
ครับ
เพื่อที่จะไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก
ครับ
ให้พี่ผมเป็นรายสุดท้าย แล้วคนรถชนกันเนี่ยทำไมคุณไม่พาไปโรงพยาบาล คุณวินิจฉัยคุณบอกว่าคุณไม่ใช่หมอ คุณดูไม่เป็นคุณดูไม่เป็นคุณก็ไม่ต้องดูสิคุณให้พยาบาลมาปฐมนี่คนชนกันเนี่ยมันต้องปฐมพยาบาลก่อนว่าเบื้องต้นว่ามีอะไรบาดเจ็บไหม
ครับ
กระดูกเป็นไรไหมแล้วคุณไปใส่กุญแจมือตวนเขาแล้วเขานอนสลบอยู่ตั้งนานคุณบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
แล้วคุณ
แต่คู่กรณีนะครับ
คู่กรณี ไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ไปทำแผลแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับนี่คือคนเจ็บหนักนะครับ
ครับ
ครับพี่ผมไม่เป็นไรเลยแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือไม่รู้หรอกว่า
ผมต้องการให้
สุดท้ายแล้วตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรยังไงนะแต่ถ้าเกิดว่าดูจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ผู้ตายเขามาทางตรง
ตำรวจ จราจรชุดนี้
คนขับรถมากระทันหัน
เขามาทางตรงเนี่ยดูค่ะแล้วตำรวจสภ.บางละมุงไปใส่กุญแจมือเขาทำไม
ในระยะประชันชิด โอ้ยนี่เรื่องงานใหญ่และงานงอกนะพี่
ไปใส่กุญแจมือเขาทำไมนะคะแล้วตอนที่อยู่โรงพักไปยึดโทรศัพท์เขาด้วยเขาติดต่อญาติเขาไม่ได้อะผู้ตายอะ
ผิดทุกข้อถ้าเราหากทำข้อสอบในห้องเรียนนะฮะอันนี้คือผิดทุกข้อนะฮะ
เนี่ยแล้วใส่ เอามือไพล่หลัง
ผิดทุกข้อคือเจ้าหน้าที่นะฮะ
เขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายเหมือนที่พี่ต้นบอกอะขนาดว่าคนฆ่าคนตายแล้วไอ้คนที่ไปฆ่าคนตายมันเจ็บอะ
อืม
ยังต้องเอาตัวไปรักษาก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวว่ากันทีหลังใช่ไหมคะ
ถูก นี่เรื่องใหญ่มากนะ
คือขั้นตอนปฏิบัติมันผิดตั้งแต่ต้นต้องไปดูว่าไอ้ข้อมูลชุดแรกที่ตำรวจได้เนี่ยไปได้ว่ายังไง
ฮะ
ใช่
ถึงไปจับเขาใส่กุญแจมือ
อันนี้ใครอะ
ค่ะ พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจหารผู้การจังหวัดชลบุรีบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะเดี๋ยวจะมีการตั้งกรรมการสอบตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นหากพบว่าผิดหรือทำเกินกว่าเหตุ
ผู้การจังหวัด